สวัสดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า ตอนสายสาย เฮ็ดงานด่วนจ้า เฮ็ดงานด่วน <laughs> เฮ็ดกระติบข้าว พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสั่ง เฮ็ดกระติบจังหันให้แหน่จักหน่วยเพิ่นว่า อยากได้กระติบจังหัน หน่วยหนึ่งว่าซั่น อื้อ ประตูข่อยแหม ก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่น สองหน่วยจ้า เพิ่นสั่งสองหน่วย ติบจังหัน ก็จะใส่บาตรเพิ่นว่า ก็เลยมาขัดเอาตูเฮ็ดให้เพิ่นจ้า อันกำลังเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าขัดหน้า ขัดหน้ากระติบ อันนี้คือหน้ากระติบจ้ะ เพิ่นบ่เอาหน่วยใหญ่ เพิ่นเอาหน่วยน้อยๆ ก็บ่น้อยดอกจ้า ก็พอดีล่ะเด้อ พอดีใส่บาตรตอนเช้านี่ล่ะ ถ้าหน่วยใหญ่หลายก็ มันก็บ่พอดีเนาะ มันก็ใหญ่เกิน เอาตาฮักตาฮักนี่แหละ เพิ่นว่าเอาฟักทองหน่วยหนึ่ง กระติบตรงหน่วยหนึ่งเพิ่นว่า กระติบตรงก็เลยเลือกกระติบลายช้างให้เพิ่นจ้ะ ลายหัวใจก็มีอยู่แต่ว่าบ่เอาให้เพิ่น น้ำพรมจ้ะ เวลาเราดึงจั่งซี้เพิ่นจั่งบ่แตก ถูจั่งบ่แตก ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่อันเพิ่นสิเอา สิเอาให้เพิ่นไหม สีชมพู กับลายช้างจ้ะ แดดส่อง ทีนี้เราก็จะขัดก้น เราก็จะมาวัดขนาดจ้ะ วัดขนาดว่าให้เราอยู่กลางกลาง เราจะให้ชม สิอยู่ประมาณนี้ละจ้ะ เราก็จะขีด ขีดแบบนี้ ก้นก็จะขีดคือกันนะจ้ะ ก้นเราก็เอาทางก้นใส่คือกัน ทางหน้าเราก็เอาหน้าใส่ ทางก้นเราก็เอาก้นใส่ ก้นกระติบข้าวจ้ะ ทีนี้เราก็จะไปตัด ตัดตามที่เราขีดไว้นะจ้ะ ตัดตามที่เราขีดไว้เลย ตัดแล้วแล้วเราก็จะเอามาใส่ เราก็เอาใส่เลยจ้ะ ยัดใส่ปึ๊บ เดี๋ยวแล้วเราก็จะมาคมฝาลงไหม นี่เรายัดใส่แบบนี้ เราก็จะมาคมนี่ลง เพิ่นเอิ้นว่าเตี่ยว เพิ่นเอิ้นว่าเตี่ยวกระติบ อันนี้ตัวหน่วยของฟักทองเด้อจ้ะ ของกระติบฟักทอง แล้วแล้วจ้า แล้วแล้ว ฟักทอง ฟักทอง นี่กระติบ กระติบตุงเพิ่นเอิ้น ติบตุง ติบลายช้าง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า เสร็จแล้วเด้อลูกค้าผู้น่ารักเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เฮงๆปังๆจ้า